We that dreamed. We in nightmare. We that are one. We that fail. Ah, you are too late. The fourth edict already burns for you. Your only salvation is written in ash. The mother soul was one way or another. This ends here.
สวัสดีครับทุกคนกลับมากับหดหู่ แชนแนล กับ build Autobomber รุ่นอัปเกรดขั้นสุดท้ายของผมและ build นี้เป็น build ที่ ครบจบใน build เดียวแล้ว ก็คือผมอยากได้ความแรงจากโคเมตใช่ไหม แต่ปัญหาคือถ้าเราใส่จอมเวทมานามันจะใช้เยอะ อันเนี้ยผมก็เลยปรับเปลี่ยนจนสามารถใช้ ทั้งจอมเวทแล้วทำให้มันแรงด้วยไปใน build นี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเริ่มที่ skill กันก่อนเลย มาเริ่มตั้งแต่ตาสัญลักษณ์แห่งพลังเลยก็กัน ก็ตาสัญลักษณ์แห่งพลังผมจะใส่หิน เพิ่มความเร็วในการ ลดผลลบต่อความเร็วในการเคลื่อนที่ 30 จังหวะโดนตีอะไรพวกนี้ แล้วก็เพิ่มความยากในการติด stun เพิ่มขึ้น 200% อันนี้ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่า อ่ะก้าวพริบตา ก้าวพริบตา ความเร็วในการฟื้นฟูเพิ่มขึ้น 30% ก็แค่นั้นเลย ไม่มีอะไร จอมเวท จอมเวทผมใส่ฟื้นฟูมานา แล้วก็เพิ่ม skill สายฟ้าบวก1นั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ที่เลเวล 22 นั่นเองนะครับ อ่ะ skill หลักของผม มาดูที่เลเวล skill ก่อน เลเวล skill ผมอยู่ที่เลเวล 8 นะครับ แล้วก็ได้ เลเวล skill 5 จากคาถาแล้วก็บวกอีก 3 จากสร้อย นั่นคือทั้งหมดเป็น 16 นะครับ ก็จะใส่หิน 5 รู ระเบิดหายนะก็คือสร้างความเสียหาย เป็น 15% ของ mana ณปัจจุบัน สมมุติ mana ผมเหลือแค่1,000เดียวอะมันจะเอา 15% ไปคิด 1,000 นั่นเองนะครับ อ่ะแต่ถ้าเป็น Burning Burning มันจะต่างออกไปตรงมันจะอิงกับ mana สูงสุด ของเรานั่นเอง ก็คือ mana สูงสุดเราเยอะเท่าไหร่ก็เพิ่มความแรงของพื้นที่ลุกไหม้นั่นเองนะครับ อันนี้เพิ่ม 20% ของ mana สูงสุดนั่นแหละอ่ะแล้วก็หินต่อไปก็คือทำให้เกิด ซ้ายขวา เกิดซ้ายขวา 1 2 3 ก็คือทำให้เกิด 3 คำสาปในพร้อมกัน แล้วแต่ถ้าเราอยากให้ skill มันทำงานเลย ผมก็เลยใส่พื้นที่คำสาปได้สูงสุดแค่ 1 เท่ากับว่า skill 1 กับ skill 2 มันจะทำงาน ส่วน skill 3 มันจะค้างอยู่ แต่ถ้าเรากดรัว skill มันจะทำงานทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมก็ใส่ไล่เร็วไป 25%เพื่อให้มันไล่เร็ว เพราะจังหวะถ้าเราไล่ช้าปุ๊บอะมันจะเดินอืดแล้วมันจะ มีโอกาสโดนตีเยอะ เรามาดูส่วนของไล่เมื่อลุกไหม้นะครับ ก็จะมีเลเวลที่ 19 นะครับ แล้วก็ค่าคุณภาพ 34 จาก passive เกมลิงนั่นแหละเอามาดูที่ Comet ก็คือเลเวล 29 บวก 1 จากมนทิน เลเวลหิน 20 เป็น 21 นะครับ แล้วก็คาถาผมบวกค่าน้ำแข็ง 5 เลเวล แล้วก็ จากสร้อยเลเวลทุก skill เวทบวก 3 นั่นเองนะครับ ก็เลยจะเป็นทั้งหมด 29 ใส่ค่าคุณภาพด้วยนะก่อนใส่มนทิน เพื่อจะให้มันมีโอกาส critical เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ผมใส่ ค่าใช้งานลดลง 40% เวทเกิดซ้ำ1แล้วก็จะเพิ่มพลัง 40% เพื่อให้มันออกเร็วขึ้น แล้วก็สร้างพื้นที่เพิ่มขึ้น 40%เอ้ยสร้างความเสียหายพื้นที่นะ 40% แต่พื้นที่ลดลง 50%นั่นเองนะครับ เรามาดู skill support ของเราคือ skill หลักนี้ skill สำหรับเพิ่ม mana ให้เรานั่นเองเลย แล้วก็เป็น skill สำหรับทำให้ Comet ของเราออกรัวด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูทำยังไงให้ Comet มันออกรัว ดูอย่างนี้ก่อน ก็คือเลเวลดูแกนแท้ผมเลเวล 4 แล้วก็เอาไปลบ 1 จะเป็น 3 ใช่ไหมแต่บวกจากสร้อยเป็น 3 ก็จะเป็น 6 นั่นเองนะครับ อ่ะ หินนี้ทำให้ Comet เราออกรัวนั่นเองนะครับ มันจะกลืนกินสถานะเจ็บปวดของเป้าหมาย แบบสุ่ม 1 สร้างเมื่อสร้าง debuff สร้างความเสียหายต่อเนื่อง ก็คือ เราจะกิน debuff ลุกไหม้จาก monster ก็คือถ้ามันเกิดลุกไหม้แล้วมันจะไม่สามารถเกิดลุกไหม้ซ้ำได้ ก็เลยต้องมีให้มันกลืนกิน แล้วก็ ให้มันลุกไหม้จากพื้นที่ที่เป็นไฟ นั่นเอง คือมันสมมุติไอ้ minion เราเนี่ย มันยืนอยู่บนไฟใช่ไหม แล้ว ดูดแก่นแท้เราทำงานปุ๊บ มันจะดูดค่าลุกไหม้ออก แล้วพื้นที่เป็นไฟอ่ะ มันก็จะสร้างพื้นที่ลุกไหม้มาที่ minion ของเราใหม่ เพื่อให้มันสลับกันไปเรื่อยๆ Energy มันก็จะออกเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้ Comet เรา ออกรัวๆ นั่นเอง นั่นคือวิธีการทำงานของมันนะครับ แต่คือพอเราใส่จอมเวทใช่ไหม มันจะใช้ mana เยอะ ผมก็เลยใส่ค่าใช้งานลดลงอีก 40% นั่นเอง อ้าวทำไมผมใส่ 2 ชิ้นได้ เพราะว่าผมใส่ หมวก หมวกนี้จะเป็นสามารถใส่หินซ้ำกันได้ 2 ใน skill ที่ต่างกันนั่นเองนะครับ แล้วก็หินถัดมาจะเป็นสร้างความเสียหาย Chaos ต่อเนื่องที่สร้าง จะเสริม skill ขัดขวางต่อศัตรูเช่นกัน ก็ทำให้ขัดขวางมันจะทำให้มอนมันเชื่องช้าลง นั่นเองนะครับ มันจะไปผนวกกับ passive เดี๋ยวค่อยไปดูที่ passive แล้วกัน จะได้เข้าใจ แล้วก็ชิ่ง อันนี้ผมเอาไว้สำหรับ โดนมอนแล้วมันชิ่งไปชิ่งมานั่นเองนะครับ มันจะได้ไม่ได้โดนตัวเดียวนั่นเอง เผยแผ่คำสาป skill อันนี้ผมใส่ไว้สำหรับ รอบตัวเราเพื่อให้โซ่กาลเวลาทำงานให้รอบตัวเรา มาถึงตัวเราช้านั่นแหละ ก็ มันจะอยู่ที่เลเวล 20 บวก 3 นะครับ ก็จะเป็น 23 นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมใส่ค่าคุณภาพนั่นแหละ ทุก skill ควรใส่ค่าคุณภาพนะครับ แล้วก็เพิ่มผลคำสาปอีก 25 เพิ่มพื้นที่ 40 ทำให้ debuff เพิ่มจำนวนความเชื่องช้าเพิ่มขึ้นอีก 15 แล้วก็อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อันนี้ผมใส่เล่นๆ ก็คือพ่ายแพ้แก่ธาตุ ไม่รู้ว่ามันมีผลหรือเปล่า เพราะมันไม่ใช่ skill โจมตี ไม่รู้มีผลหรือเปล่านะ ปรากฏการกดดันก็คือมันจะทำให้ศัตรูมีความยากในการติดสถานะเจ็บปวดลดลง ก็คือติดลบลง 32% นั่นแหละทำให้มอนติดค่าสถานะลุกไหม้เร็วขึ้นนั่นแหละ เซ่นไหว้ด้วยวิญญาณก็คือ เซ่นไหว้เมื่อมีผล buff เพิ่ม 30% แต่สละพลังชีวิต 15% แต่ถ้าเราใส่ node ที่มันไม่ได้รับความเสียหายจาก Chaos พลังชีวิตเราจะเหลือ1ก็เท่ากับ เราจะไม่มีพลังชีวิตในการเสียหายนั่นเองนะครับ ก็เลยไม่มีผลการสละพลังชีวิตนั่นเอง ก็อันนี้เหมือนกันเพิ่มผล buff เพิ่มอีก 30 แหละ แต่ เพิ่มเป้าหมายมาอีก1ตัว เพราะปกติเซ่นไหว้มันจะ ปักแค่ตัวเดียว อันนี้พอใส่หินนี้จะเป็นปัก2ตัว แล้วก็เพิ่มผล buff อีก 30 นั่นแหละ เพิ่มเลเวล minion บวก1มันเป็น skill ของ minion นะครับ มันก็เลยเพิ่มเลเวล แล้วก็อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือว่าถ้าใครไม่ใส่ node Chaos ที่ไม่ได้รับความเสียหาย Chaos ก็ใส่อันนี้ก็ได้ มันจะฟื้นฟูพลังชีวิตต่อวินั่นแหละ เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะใส่แล้วก็เลยใส่เล่น ฝั่ง skill น่าจะหมดแล้ว มาดู passive แล้วกัน อ่ะ ปกติ passive ส่วนมากเขาจะไปเลี้ยวขวากันใช่ไหม มันก็จะลงมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวากัน ของผมแหวกแนวมาทางซ้าย เพราะว่ามีเหตุผลอยู่นะครับ มา ก็คือตรงนี้ผมเป็นทางผ่านเฉยๆเลยนะ ก็พวกนี้มันได้ของแถมมาเฉยๆ พวกเพิ่มค่าเกราะเพิ่มค่าเกราะอันนี้เพิ่มค่าเกราะจากสวมใส่ แล้วก็เพิ่มค่า stun เพิ่มความเสียหายประชิดอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ตรงนี้ก็ผลพลอยได้เฉยๆ เพราะว่าผมจะมาเอาโซนตรงนี้นั่นแหละ สร้างความเสียหาย 10% เพิ่มโอกาสคริ 10 แล้วก็ strength กับ INT อย่างละ 5 ตรงนี้เพิ่มพื้นที่ส่งผล 10 6 6 6 แล้วก็สร้างความเสียหายพื้นที่อีก 10 นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเพิ่มออร่าหรือ skill ออร่า skill ออร่าคือ skill ไหนเอ่ย ก็คือ skill นี้นั่นเอง เพื่อให้เผยแผ่คำสาปเราอะทำงานเยอะขึ้น ถ้าเราไม่อัพ 1 2 3 4 เนี่ย ผล mod คำสาปตรงเนี้ยมันจะอยู่แค่ 12 แต่ถ้าเราใส่ 4 จุดนี้มันจะเพิ่มมาอีก 26 นั่นแหละ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่งผลของทำให้เวทมันใหญ่ขึ้นนั่นเอง ตรงนี้เพิ่ม 20 10 ไอ้ตรงนี้ 8 8 แล้วก็ 8 ตรงนี้ 12 12 แล้วก็ 20 แล้วผมใส่ Jewel นี้ก็คือ passive เล็ก จะได้ค่าต้านทานสายฟ้า 4 แล้วก็ passive กลางจะได้ INT 4 นั่นเองนะครับ 4% นะ ก็คือตรงนี้จะได้ 4 4 เป็น 8 แล้วก็คือค่าต้านทานสายฟ้าก็จะได้ตรงนี้ 1 2 3 4 5 5 ก็เป็น 20% นั่นแหละนะครับ ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นรับความเสียหายที่มานาก่อน แต่ลดอัตราการเติมมานาให้อีก 50% มา Jewel ตรงนี้จะสร้างความเสียหายเวท เน้นที่สร้างความเสียหายเวท เพิ่มผลคำสาปแล้วก็เพิ่มพื้นที่คำสาปนะครับ ก็ถ้าเพิ่มพื้นที่คำสาปไม่มีก็เป็นพื้นที่ส่งผลนั่นแหละนะครับ ผมเน้นไปประมาณ 3 อย่างนี้อ่ะแล้วก็นี่เหมือนกันสร้างความเสียหายเวท สร้างความเสียหายน้ำแข็ง แล้วก็อันนี้ผมเน้นไล่เร็วด้วย ก็เลย เอาไล่เร็วมาอีก 4% ขึ้นมาข้างบนก็คือ Jewel Control Diamond ของเรานั่นเองคืออัพ3 node หลัก สายฟ้า 2% ต่อ INT 10 หน่วย สร้างความเสียหายสายฟ้า 14% แล้วก็เติมเพิ่มพลังมานา แล้วก็โล่พลังงาน 3% นั่นเองนะครับสำหรับ Jewel นี้อ่ะไปข้างบนก่อน ก็สร้างคำสาปเพิ่มเติมได้ 1 เพราะว่าเราใช้คำสาปจากเหน็บหนาว 1 ใช่ไหม มันก็จะสุดแล้ว มันจะไม่มีผลกับเผยแผ่คำสาป เราเลยต้องมานับเพิ่มอันนี้เพื่อให้เผยแผ่คำสาปของเราทำงานเป็น 2 คำสาปนั่นเองนะครับ แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้เพิ่มอินอีก 25 มาดูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มผลคำสาป 18% แต่ลดระยะเวลาคำสาป 25% อันนี้ไม่มีผลอยู่แล้ว ก็เราเน้นที่เพิ่มผลคำสาปนั่นเองนะครับ ตรงนี้ 18 6 6 6 นะครับ แล้วก็ Jewel อันนี้ Heartstopper Heartstopper จะอยู่ตรงนี้ ผมเอาไว้สำหรับลดค่าใช้งานมานา 15% ขณะมานาไม่เหลือน้อย ก็คือห้ามต่ำกว่า 35% ถ้าต่ำกว่า 35% โหนดนี้จะไม่มีผลนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มอัตราฟื้นฟูมานาอีก 18% มาตรงนี้จะเป็นแปลงโล่พลังงานเป็นทั้งหมดเป็นมานานั่นเอง คือเราจะไม่มีโล่พลังงานนั่นแหละ เพิ่มความเสียหายเวท 3% ต่อมานาสูงสุด ยิ่งมานาสูงสุดเราเยอะเท่าไหร่ มันคิด 100 ต่อ 3% อ่ะ เอาง่ายๆ มันก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มมานาสูงสุดอีก 12% แต่เพิ่มค่าใช้งานมานา 10% นะครับ เลี้ยวมาข้างบนก่อนละกัน ก็คือตรงนี้ผมเป็นเพิ่มความเร็วในการไล่ เพิ่มอัตราการฟื้นฟู 15 แล้วก็อิน 10 เพิ่มความเร็วอีก 3 อีก 3 นั่นเองนะครับ โหนดสำคัญของเราคือเอาไว้สำหรับเติมมานาของเรานั่นเอง แล้วก็ได้เวท trigger สร้างความเสียหายเวท 45% ด้วยนั่นแหละ เติมมานา 3% เมื่อเรียกมนให้กับเวท อันนี้เผื่อคนไม่เข้าใจนะครับ เติมมานา 3% เมื่อเรียกมนให้กับเวท เรียกมนให้กับเวทไม่ใช่ trigger นะครับ ก็คือเรียกมนก็คือมนก็คืออันนี้ไม่ใช่ trigger นะ เข้าใจตรงนี้ก่อน <laughs> ไม่ใช่เอา trigger มาใส่รัวๆแล้วเพื่อจะให้มันเติมมานานะ คือเราต้องใช้มนธาตุในการเติมมานานั่นเองนะครับ ตรงนี้จะสร้างความเสียหายเวท trigger นั่นแหละ เพื่อเพิ่มความแรง ส่วนตรงนี้พลังชีวิตจะเหลือแค่1แต่ไม่ได้รับความเสียหาย Chaos เลย เพราะว่า Chaos ผมจะลบ 24 เพราะว่าถ้าโดนประมาณ 3 ดอกคือเราตายเลย ผมเลยอัพ node นี้เข้ามาด้วยนั่นเอง ลงมาตรงนี้ทำไมผมอัพตรงนี้เอ่ย ความเร็วในการโจมตีไม่ได้ใช้นี่นา มาใช้อันนี้ คือลดค่าใช้งานของ skill 10% นั่นเองนะครับ มาลงตรงนี้ อันนี้คือ debuff ที่คุณสร้างมีจำนวนค่าความเชื่องช้าเพิ่มขึ้น 4% ตรงนี้ใส่ 4% 4% ใช่ไหม แล้วก็เพิ่มระยะเวลาสถานะขัดขวาง เดี๋ยวสถานะขัดขวางเดี๋ยวเราอธิบายที่หลัง ก็ debuff สร้างความเสียหาย 30% ต่อศัตรูที่ติดสถานะขัดขวาง debuff สร้างความเชื่องช้าเพิ่มขึ้น 10% ลงมาตรงนี้เพิ่มพื้นที่ส่งผลคำสาป 40 เพิ่มผลของคำสาปอีก 8% ศัตรูที่ติดสถานะขัดขวาง ซึ่งจะลดความเร็วอีก 15% นั่นเองนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ก็คือโซนของเติมมานาสูงสุดแต่ลดค่าใช้งานมานาอีก 8% ตรงนี้อีก 4% 4% ศัตรูที่ติดสถานะคำสาปจะติดสถานะขัดขวางไปด้วย ซึ่งจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 15% แล้วก็ เราจะได้ จากอันนี้ สร้างความเสียหาย chaos ต่อศัตรูที่ติดสถานะขัดขวางนั่นเอง มันจะสร้างขัดขวางขึ้นมาสำหรับ ดูดแก่นแท้ของเรานั่นเองนะครับ มันทำให้มอนที่โดน skill หรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันทำให้มันเดินช้าขึ้นเยอะมาก นั่นเองนะครับ อ้าวเราก็ลืมตรง passive ของเกมลิงก็คือตรงนี้ค่าคุณภาพ 2 10 2 ก็จะเป็น 14 นะ อันนี้คือ node ที่ผมบอกก็คือลดค่าใช้งาน skill อีก 30% เพราะว่าค่าไม่มี node เนี้ย mana ลด ไม่พอในการใช้งาน ให้มันหมุนเวียนนะครับ คือเลยต้องมี node นี้ ยังไงก็ต้องมี node นี้ ขนาดอัพไปทั้งหมดแล้วนะ อัพตรงนี้ 1 จุดใช่ไหม ตรงนี้ 1 จุด แล้วก็ตรงนี้อีก 1 จุด มันก็ยังไม่พอ มันก็เลยต้องมานับตรงนี้อีก 1 จุด เพื่อให้ mana มัน ไหลเวียนตลอดเวลานั่นเองนะครับ ผมเลยบอกว่าทำไมจึงต้องเป็นเกมลิง เพราะว่ามันมีลดค่าใช้งาน mana อีก 30% นั่นแหละ มันเป็น skill หลักของเรานั่นเองนะครับ เรามาดูฝั่งขวากันก็คือคุณสมบัติ 3% 3% แล้วก็เงื่อนไขคุณสมบัติของหิน skill จะผ่านด้วยค่าคุณสมบัติสูงสุดของเรานั่นเองนะครับ ก็คือ หิน skill อ่ะบางทีมันมี DEX เพิ่ม 100 หรือว่า Strength 100 อะไรเงี้ย แต่ stat เราไม่พอ แต่เราสามารถใช้ได้ โดยค่าอ้างอิงจากสูงสุด ก็คือ INT ของเรานั่นเอง นะครับ โบนัสดั้งเดิม INT เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าก็คือ mana ปกติ INT 1เท่ากับ 2 mana จะพออัพ node นี้จะเป็น INT 1เท่ากับ 4 mana นั่นแหละทำให้ mana มันสูงสุดมันเยอะขึ้นมากๆเลยสำหรับเกมลิงนะครับ Passive ทั้งหมดน่าจะมีเท่านี้ มาดูส่วนของคาถาข้างหลังของผมก่อนเลย ก็คือคาถาเนี้ยเน้นแค่ออฟเดียวคือเลเวลของ skill ทำให้มันเลเวลบวก 6 นะครับ ถ้าใครไม่มีเลเวลเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้แต่ถ้าเป็นวงที่เลเวลสูงมันก็เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น เอาง่ายๆ แค่นั้นเลย คาถาหลักของผมนำความเสียหายไปเสริมให้น้ำแข็ง แล้วก็สร้างความเสียหายเวท 89 เพิ่มความเสียหายน้ำแข็ง 70 แล้วก็เวทน้ำแข็งบวก 5 โบนัส critical 26 INT 11 นะครับ อันนี้ craft มาเองกับมือ ไม่ได้ซื้อนะฮะ แล้วก็อันนี้ของเราทำให้หินเสริม สามารถใส่ แบบเดียวกันซ้ำได้ 2 เม็ดใน skill ที่ต่างกันนะ ก็แค่นั้นเลย แล้วผมก็เจาะได้ 2 รูพอดี ก็เลยใส่ต้านธาตุเพิ่มอีกมาอีก 10 นั่นเองนะครับ คาถานี้ ก็ถ้าจะเอาวิวแบบผมก็หาพลังวิญญาณขั้นต่ำที่ 230 นะครับ ก็ ถ้าติดมาด้วยได้ก็ดีก็คือมานาสูงสุด แล้วก็อินแล้วก็ฟื้นฟูมานา อันนี้ผมติดมาได้แค่มานาสูงสุดกับอินเอ้ยมานาสูงสุดกับฟื้นฟูมานาอินผมไม่ได้นะครับ โอเค มาดูที่เสื้อผมก็ค่าคุณสมบัติ 5% กับมานาสูงสุด 5% ต่ออักขระหรือแกนวิญญาณที่ใส่ ก็มันจะเพิ่มต่อ 5 อันนี้ 5 5 5 5 เป็น 25 บวกมานาสูงสุดอีก 10 เป็น 35 สำหรับมานาสูงสุด แล้วก็ค่าคุณสมบัติอีก 25 นั่นเองนะครับ มาดูที่สร้อยผม มานาสูงสุด แล้วก็เพิ่มมานาสูงสุดอีก 12% เลเวล skill เวทบวก 3 ทุก skill แล้วก็เพิ่มฟูลมานา 28% ผมเน้น 4 อันนี้เป็นหลักที่เหลือแล้วแต่ที่จะได้ นะครับ แล้วก็อัพ passive ก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 3 สร้างความเสียหายกับค่าต้านทานผมตัดไปเลยนะ ผมไม่ได้ใช้ แล้วก็เพิ่มค่าคุณสมบัติ 7% นั่นเองนะครับ มาดูที่แหวนผมก็เน้นเพิ่มความเสียหายน้ำแข็ง มานาสูงสุด อิน แล้วก็ต้านธาตุไฟ 37% แล้วก็ฟื้นฟูมานา 87 นะครับ ส่วนฝั่งนี้ค่าต้านธาตุ 28 ฟื้นฟูมา เอ้ย เพิ่มมานาสูงสุด 24% เพิ่มอัตราการฟื้นฟูอีก 57% แต่จะไม่ติดหนาวเย็นหรือแช่แข็งเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ มาดูที่ถุงมือ ถุงมือก็เน้นไปที่มานาสูงสุด อิน แล้วก็ต้านธาตุ ต้านธาตุควรมี 2 ออฟนะครับ แล้วก็ 30 ขึ้นสำหรับใครจะดันให้มันออฟต้านธาตุอ่ะ ให้มัน 75 ก็ควรมี 2 ออฟนะสำหรับต้านธาตุนั่นเองนะครับ รองเท้าเหมือนกัน แต่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มา ความเร็วในการเคลื่อนที่อย่างต่ำสุดคือ 30 นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเคลียร์ map ช้านั่นเอง อันนี้ผมได้โล่พลังงานสูงสุดมา แล้วก็เพิ่ม โล่พลังงานอีก 94% มันเลยได้โล่พลังงานที่ 221 นะครับ แล้วก็ได้อิน 33 แล้วก็ต้านธาตุ 2 อัน น้ำแข็งกับสายฟ้า แต่ไม่ได้มานาสูงสุด ก็เลยเป็นโล่พลังงานที่แปลงเป็นมานาแทน ก็เลยรองเท้านี้จะได้ที่ 221 นั่นเองนะครับ มาดูที่ เข็มขัดผมจะอยู่ที่ 85% นะ แหวนที่สวมใส่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้สำหรับจังหวะที่เราโดนตีเยอะๆ แล้วเรามานามันเด้งไม่ทัน ก็เลยต้องมีขวดมานาสำหรับกดทีเดียวแล้วมานาเต็มนั่นเองนะครับ ทั้งหมดมีเท่านี้สำหรับของ ตะกี้เราไม่ได้ให้ดู stat เรามาดู stat กันดีกว่า stat ก็คือตอนนี้ผมเลเวล 95 INT อยู่ที่ 545 แล้วก็ต้านธาตุทั้งหมดจะมี 63 สำหรับไฟน้ำแข็ง 56 สายฟ้า 56 ผมว่าเพียงพอสำหรับผมนะ ถ้าใครอยากเพิ่มมากกว่านี้ก็ลองหาเอามาใส่เพิ่มละกันนะครับ จะอยู่ที่เติมมานาอยู่ที่ 936 นั่นเอง ส่วนตรงอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว หลักการการทำ skill คือกดคลิกขวาค้างไว้เลย ก็คือมนต์ธาตุเราปล่อยคลิกขวาค้าง แล้วก็ ทำคำสาปวางไว้ตรงที่พื้นไว้เลย กดรัวๆ ก็ไม่ต้องกดค้างนะ ก็คือค่อยๆกดไปเรื่อยๆ พอเขาเจอมอนหรือเจอบอสนี่ มันก็จะเคลียร์ให้ทันทีเลยนะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของ build มนต์ธาตุผมเอาไว้ที่คลิกขวากดค้างไว้เลย แล้วก็ค่อยๆวางกันคำสาปไปเรื่อยๆ แค่นั้นทำให้พื้นที่มันมีไฟแค่นั้นเลย การทำงานของ build นี้นะครับ เป็นไงกันบ้างกับ build นี้ของผมนะครับ ถ้าใครสงสัยคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นั่นแหละนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอคนละไลค์คนละติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่ถ้ามีบิวใหม่ๆ แล้วอะไรน่าสนใจผมจะมาแชร์อีกนะครับ งั้นคลิปนี้งั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม